สวัสดีสายล่านะครับ มื้อนี้ออกสั่นตอกนะครับ ไปครับ นี่นะครับ ตอกของบ่าววุฒนะครับ นะครับ ตอกคู่นี้ ผมได้มาหลายปีแล้วนะครับ รักษาไว้อย่างดีนะครับ บ่ค่อยเอาออกสั่นนะครับ ปกติก็เอาแต่ตอกเจ้าของนะครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดตอกคือกันนะครับ หนูพุกพอดีงามๆ นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ